เอาละครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมทุกคนครับก็วันนี้พี่ก้าจะพาทุกคนมาสุ่ม Lucky Royale ใหม่นะครับผมก็เห็นมีบางคนบอกมาพี่ก้าครับผมจัดให้ผมดูหน่อยว่ามันจะเกลือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าผมอัปเดตนิดนึงในส่วน skin ปืนของผมนะครับผมเจ้าแม็กซิสนะครับตอนนี้ผมได้แบบถาวรมาแล้ว จี เอ็ม ก็ส่งชดเชยมาให้เราแล้วนะครับผมทุกคนจากตอนแรกที่ผมเคยทำคลิปไปมัน bug นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับ โอเควันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างเรามาดูกันก่อนนะครับผมทุกคนอันดับแรกคือนี่เลยผมนะ Diamond Royale ใหม่ผมผู้พิทักษ์ไซเบอร์นั่นเองผมก็คือชุดที่ว่าเราจะมาสุ่มกันในวันนี้ชุดนี้มีให้สุ่มแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเลยนะผมก็อยู่ยาวๆไปเกือบเดือนหนึ่งนะครับผมและก็เขาจะมีในส่วนของ pre-order การเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่เลย หนึ่งพัน เพชรเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะเราจะได้ในส่วนของกล่องศพนั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งของ pre-order ผมบอกเลยว่ามันจะเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยู่ในเลื่อนขั้นปกติให้น้องๆได้หากันมันต้องมาจากการ pre-order เท่านั้นแล้วก็มันจะเข้ามาขายในเดือนถัดไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับผมและมันก็จะไม่กลับมาอีกเลยนะครับดังนั้นพวกของในเลื่อนขั้นจะเป็นของ rare หมดเลยนะครับผมเพื่อนๆครับพี่กาก็จัดเลยนะครับผมทุกคน นี่สวมใส่เอาไว้เลยนะครับผมทุกคนครับ โอเค อ่ะเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นดวงผมอยู่ที่สองเฮ้ย เรามันไม่ใช่คนเกลือเออเรามีอยู่ สามพันห้าร้อยหนึ่งใบขอสักทีก่อนเถอะ ดูดิ อืมนึกว่าจะดวงดีออกเลยอะไรเงี้ยไปเลยพี่ ไม่เสียเวลาไม่สาวเวเลียผมทุกคนครับ โบบะ อือหือเค็มปีไม่ต้องสืบ ขอขออย่างเดียวไม่เอาร้อยห้าสิบพออ่ะผมพูดเลยดีกว่าถ้าผมได้ถ้ามันออกร้อยห้าสิบผมให้คนดูคอมเมนต์ว่า หมาก้าเลยเอาดิอืม ไม่มีทางที่ผมจะเกลือวันนี้ผมบอกเลยผมเกลือมาหลายคลิปแล้ว สามสิบหกยังได้อยู่มาไม่ถึงครึ่งทางโอ้โห ไม่มีทางแน่นอนผมวนรับรองเลย อย่าเพิ่งคอมเมนต์ดูคลิปก่อนอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะดูคลิปให้จบก่อนนะ ไม่มีทาง ยังไง ดู อ้าว ใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงร้อยเลยเฮ้อ แปดสิบอยู่เลย แอครอรอบนี้แหละมันมาแล้ว เข็ม พี่ก้าจะพูดแปลกๆหน่อยพอดีปากพี่ก้าเป็นร้อนในนะผมมันเจ็บนะครับ เอ้ย เดี๋ยวรับรับรับของก่อนแป๊บนึงเถอะใจเย็นอย่าเพิ่งคอมเมนต์นี่มันเพิ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบไงเรามาถึงร้อยห้าสิบไง อย่านะอย่าทะลึ่งขอร้อง <coughs> ร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบหก ให้ตายเถอะ ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบแปด ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบโอเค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 อืมอืมอ๋อได้แล้วโห สุดยอดเลยคนดูโอ้ยโอ้ดีนะเนี่ยไม่ถึงร้อยห้าสิบโอ้ยรอดไปเกือบต้องโดนเป็นหมาก้าซะแล้วผมทุกคนโอ้ยถือว่าดวงยังดีอยู่ผมทุกคนครับตีเนียนไปก่อนแล้วกันไม่มีใครเห็นหรอก โอเคผมได้มาแล้วนะครับผมทุกคนสุดยอดจริงๆครับผมเพื่อนๆครับโอเคก็ชุดนี้นะครับผมนะจริงๆอ่ะพี่ก้ามีอยู่แล้วแต่พี่ก้ามาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าพี่ก้ายังไม่ได้รีวิวไปนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆโอเคผมเปิดใช้งานทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมนี่เลยมีหมดห้าชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมและก็ใบหน้าดวงตานั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคเรามาดูในส่วนเสื้อกันนะครับผมทุกคนแฟชั่นครับ เสื้อของมันผมสามารถซ่อนเกราะได้นะผมแล้วก็สามารถติ๊กซ่อนกระเป๋าให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับก็คือเฟี้ยวต่อเนื่องเลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับผมสวยงามเลยนะแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเวลาสังหารอย่างนี้นะครับผมทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเกมอีกทีนึงนะครับผมสังเกตดวงตาดวงตาเป็นแนวแบบสีขาวอยู่ด้านในนะครับผมเพื่อนๆอ่าก็คือเทพอีกแบบนึงเนาะแล้วก็กล่องศพนะผมก็จะมี F เอฟเฟกต์นะครับผมเป็นคล้ายๆสายฟ้าสีเขียวอยู่ด้านบนนะครับผมมันได้ ลงมาประมาณนั้นนะครับผม <laughs> โอเคพี่ก้าพาทุกคนไปลุย rank ในเกมกันเลยครับผมเพื่อนๆเอาละครับผมนะเรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วโอ้โหผมบอกเลยว่าคือแบบผมใช้ตัวละครเคมันก็เลยแบบดูตัวละครผมแบบน่าแก่ๆไปหน่อยผมทุกคน เอ้ยกระเป๋ามันทับซ้อนหรือวะเนี่ย เออเออกระพริบกระพริบเออกระพริบเออกระพริบ อะดื้อกระพริบหรือมันเท่ากระเป๋าผมว่าคนดู ทำไมกระพริบวะ เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติด เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติดด้านหลังเอฟเฟกต์เนี่ยเอ้ยสงสัยน่าจะช็อตเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าผมทุกคนเอาละครับวันนี้เรากระโดดลงมาแล้วนะครับผมนี่เมื่อมันไม่มีกระเป๋ามันก็จะไม่ bug นะครับผมมันก็จะติดตลอดเอฟเฟกต์ด้านหลังนะอ่าเมื่อกี้หน้าล็อบบี้น่าจะ bug เพราะว่ามันมีกระเป๋าแสดงออกมานะครับผมเพื่อนๆอ้าวแต่ผมลืมเอานกมานี่ว่า ซวยแล้วผมเอา skill ใหม่มาฮะ แต่ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับผมเอ้ยแต่ด้านหลังมีคนว่ะไม่ถือว่าโชคดีเท่าไหร่แล้วก้า ปืนนะ ปืนอยู่ข้างล่างอีกโอ้ตายก้าเอ้ยตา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 ย ผมวิ่งดีกว่าฮะจะโดนมันยิงเหรอฮะ อืมเอฟเฟกต์จะติดตลอดแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหลังมีคนลงครับแต่ว่าผมลงไม่ถึงปืนเมื่อกี้ไม่ใช่ถึงปืนอีกเรียกว่าลงเลยปืนดีกว่าฮะ มันมีคนอยู่ด้านหลังเรานะครับผมตัวนึงครับต้องโดนสักหน่อยแล้วตัวนี้เนี่ยต้องโดนสักหน่อยแล้วจะห้าวพี่ก้าเขาเนี่ย ห้าวใครก็ได้นะแต่ไม่ใช่คนที่ชื่อว่าต้นกล้าผมเตือนเลยนะ ผมบอกนะด้วยความหวังดีนะอืม เฮ้ย แถวนี้มีคนฟาร์มว่ะ มีคนมาบีบแตร หนวกหูชาวบงชาวบ้านเขา ไอ้พวกนี้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้มีคนฮะเฮ้ยจะบีบแตรทำไมอ่ะ ฮะบีบแตรทำไมฮะบีบแตรทำไมฮะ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 จะบีบแตรทำไมนักหนาฮะ ฮะฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยวีเอสอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ววีเอสอีกแล้วผมทุกคนครับไอ้ปืนนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยผมเบื่อขี้หน้ามันมากเลย อันแน่อันแน่อันแน่ลูกซองดิ ลูกซองโดนดิ วิ่งอย่างนี้อ่ะมาตัวเดียวด้วยน่ะ อย่างชอบเลยวิ่งอย่างเงี้ยอย่างชอบเลย เสร็จพิก้าเขาหมด หอยเสียบ แต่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 อันนี้น่าเป็นตี้ตัวที่ผมบอกว่าลงด้านหลังครับผมทุกคน ไปซะลูกนอนวัดซะนะลูกนะเงาอะดิ จริงๆผมไม่รู้นะถ้าเขาไม่ขโมยแบบเก็บกระสุนปืนไปนะครับ นี่นี่คือกล่องศพนะผมน้องๆจะเห็นอยู่มันจะมีเอฟเฟกต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวจะมีสายฟ้ามา ตุบ นี่เป็นไงล่ะอุ้ยวงมาถามว่าชุดมันเท่ไหมมันก็เท่นะแต่มันออกแนวแบบ โอ้โหมันดูเหมือนปรมาจารย์แบบพวกไอ้วิชาแบบของประเทศจีนนะผมทุกคนอ่าออกแนวประมาณนั้นน่ะหรือว่าผมคิดไปเองวะ แถวนี้ไม่เงียบผมทุกคนฮะ เงียบผิดปกติอุ้ยโอ้ไม่ใช่เงียบปกติหรอก อือเจอฟาร์มาสตัวตึงผมก็ไปจ่อยดิ ไม่ใช่เงียบปกติแล้วคือเสียงไอ้ก็เรียกเสียงรถมันบั๊กครับผมผมเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงรถครับผมเขาขับมาไม่ได้ยินเลย โดนชนฟรีได้เนี่ยผมเนี่ยเดินกลางลานเงี้ย สิบหกคนทำไมมันไวไวขนาดนี้อ่ะนี่ดูแรงจริงป่ะนี่ ปัง อุ้ยมี magazine ลั่นเร็วด้วยฮะ สวยแล้วพวกเองไงน้อง งานนี้งานหยามพวกเองนั่นแหละพี่ว่ามาเจอพี่ก้าเขามีแมกกาซง magazine อีกโอ้ตายหมดเมืองงานเนี้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกคอมผมกระตุก โอ้ไม่งั้นตายแล้วบอกเลยถ้าคอมไม่กระตุกก็ตายแล้วเมื่อกี้ เอาละไอ้น้องจะลองของกับพี่ปะล่ะ บอกได้คำเดียวว่าที่ตัวตึงนะน้องตัวตึงนะน้องยิงวิ่งยิงแรงอุ้ยมันเหมือนคอมมันกระตุกคนดูเนาะตึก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 แต่น้องอาจจะมองไม่เห็นฮะ วิ่งดีกว่าฮะเดี๋ยวตาย แต่ไม่มีใครยิงผมเลยเนี่ยผมเหงาเลยเนี่ย เฮ้ยขอแบบตึงๆหน่อยดิเพื่อน ขอเลยตึงๆเลยตึงๆเลยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียลุมปิก้าโถมปิก้าอะไรเงี้ย เฮ้ย airdrop แป๊บหนึ่งเฮ้ยด้านบนมีคนนะ ตาย ลงอย่างนี้คือตายผมทุกคน เฮ้ย airdrop เอ้าลงสองลูกเลย งามไส้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มานี่ยุ่งเลยนะ อุ้ยมีคนมาฮะ อ้าวอ้าวกระตุกกระตุก เอาดิ อุ้ยอุ้ยเขามีซองควงฮะ นี่มาดิน้องมาดิ เพื่อนก็มาแล้วครับเพื่อนก็มาแล้วครับ เฮ้ยคอมผมมันกระตุกอะ ไม่ไหวจะเคลียร์กล้าไม่ไหวจะเคลียร์คอมกระตุกไม่ไหวจะเคลียร์ คอมก็แพงโอ้กระตุกได้ไง เฮ้ยศพไปไหนละ ฮึบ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 อ๋อแถวนี้ฮะ เคยว่ามาโชว์มาแอคชุดใหม่ครับผมทุกคนเดี๋ยวขึ้นป้อมแป๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยมีรถมา ฮึบฮับฮึบฮับ ไม่ได้ยินเสียงรถจะด้วยฮะ โอ้นี่นะครับผมความกระตุกเป็นอย่างนี้แล้วฮะ อ้าวรถระเบิดอดขับรถได้ดีแล้วอ่ะ เฮ้ยด้านหลังมาอีกคันนึงมาพวกมันนี่เป็นแก๊งนักซิ่งกันจริงๆผมทุกคนนะ โอ้ยเมาส์มันค้างอ่ะ โอ้ยโอ้ยดิฟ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 ยกล้อลอยเลยปะน่ะ ไม่ใช่ดิฟแล้วผมว่าเนี่ยมันน่าจะ warp ฮะ เฮ้ยมีคนไปชิดผมแล้วมีคนไปชิดผมแล้วฮะผมเพิ่งเห็นครับอุ้ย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 อ้าวเอาเอาระเบิดเปล่าอุ้ยมันก็ปาแต่ผมว่ะ เอาดิ เอ็งคิดเอ็งมีคนเดียวระเบิดอะเอาดิ อุ้ย อุ้ย เอาดิ เอาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอ้าว กูไม่น่าอยู่ป้อมเลยเนาะ ผมไม่ได้ยินเสียงรถด้วยเลยว่ามีรถขับเข้ามาฝากไว้แค่นี้เลยคลิปเนี้ยพอไม่แอคอะไรเพิ่มนะรีวิวสั้นๆง่ายๆ clean clean ฉบับคนขี้เกียจ หกคิวผมทุกคนครับก็ถือว่าได้โชว์ชุดแล้วก็ในส่วนของกล่องดวงใจไปแล้วนะครับโอเคนะก็จบลงไปแล้วสำหรับชุดนี้นะผมใครที่ว่าชอบนะครับผมนะถ้าเกิดน้องๆใส่ชุดนี้แล้วมีกระเป๋าอยู่ด้านหลังนะเอฟเฟกต์ของมันจะกระพริบนะครับผมทุกคนดังนั้นน้องๆต้องกดซ่อนกระเป๋าแล้วเอฟเฟกต์มันจะขึ้นมาแบบแสดงครบนะครับผมแต่หน้าล็อบบี้แบบนี้ไม่มีปัญหานะแต่เมื่อกี้เราเข้าไปในเกมมันก็จะมีกระพริบอยู่ในช่วงน้องๆได้เห็นนะครับผม โอเคงั้นพี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ